ไอ้เฮียที่ชื่อพีแซงทีเฮดเลยเหรอ
ก็คือใครที่ไอเทค
ใครวะ
ก็คือยาสูบแรงหนึ่งเกาหลีเลยด้วย กลางหายนะจ๊ะ
มาถีบกูไง เน้นหัวกระท้ายพอ
<laughs>
อย่างนี้อยู่ข้างล่างอะ
ไอสัตว์พี่เขา
ดูดิ
skill กันอย่างมันเลยพี่อ่ะ
นี่อยู่หลังคีปะเนี่ย
เฮ้ยมีคนมา
มันเอาอีกไหนมามัน ไม่น่าจะกลับง่าย
โวย
แต่คุณเจ็บกันยากนะ
กูต้องกลับว่ะ กูต้องกลับว่ะสัตว์เฮียไม่ไหว
ๆมึงไปทำอย่างอื่นเลยก็ได้มัน ไม่เข้าหรอก
เปิด
อุ้ยลืมไปว่าว่าจะออกรองเท้า
เปิดสกอร์ละ หนึ่งเขามีแบบเซนอิสึ กันหมดแล้วไอ้เหี้ย
ดาวได้ถอยดิอย่าหันไปดิหันไปอย่าหันไป
นี่อืม
ใครได้ก่อนวะโอ้โหเขาได้ก่อน
โซอันดับหนึ่งแพ้ ต้องถอย เฮียแม่งยิงธรรมดากูก็ลำบากยิงกระจายใส่กู
อยู่เลนไม่ได้เลย
ไอ้เหี้ย
ไม่รอด
มันหกแล้วอะ ดาวไม่ต้องบวกแล้วเก็บแตงไปก่อน
ว่ามันโดนกูยิง ทุกตัว
เฮ้ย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 
แล้วมันจะรอดได้ไง
โอเค
ตายโดนอันติกูไปตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มบวกเลย
เอามุ ตายปะ หมายถึงไอ้จีอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยไงล่ะไอ้เหี้ยคุยเพื่อนกูว่าไอ้สาเย็นแม่
โจมาสี่ด้วย
<laughs> ไอ้เหี้ยอะไรของแม่งไม่รู้
ยังไงรอบนี้กูก็ไม่โดนล้วงไงฮะ
กูออกทีกูออกทินิตี้หรือว่าไอบอร์ดดีวะ
หึ
ออกทินิตี้หรือไอบอร์ดดี
ไม่รู้ว่ะ
ท้ายเกมกูต้องแทงไหมหรือกูควรไปไล่คิว
ทุบจบน่าจะ work
ก็ต้องเดินเข้าไปอยู่ดีไปเฮีย
เอ้ยเอ้ยพี่เคนมา
เอ้ ย
บนหายบนหาย
มาดิ
กำโม ชิงจิ้มไม่ถึง
ปล่อยเลย
ชุดหนึ่ง
กำเกิดกำเกิด
ข้างล่างมันอยู่กี่ตัวมีอันตีป่ะตัว
เดี๋ยว ใช้ไปแล้วเมื่อกี้
มีตัวเดียวมีตัวเดียว
กูเดิน กูลงไปทันปะวะ
ข้างล่างเหลือตัวเดียว
เฮ้ย
อาเตะ
เฮ้ยเฮียอันนี้มึงอาจจะตายก่อนกูนะ
ไม่ตายเจ้
ตายดิเฮีย
ตายก็ได้
เตะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเพื่อนกู
ตายก็ได้
นี่ไงเปี้ยอย่างเดียว
ปืนเดียว
เฮียกูก็ไม่ได้อยากได้ขนาดนั้น กูอยากให้มึงรอดมากกว่าไอ้เหี้ย
คือผมแบบว่า คือผมแบบเพื่อนกูต้องได้อย่างเงี้ยไอ้เหี้ยพุ่งเข้าไปเลย
เฮียดาวว่าเฮียดาวตายว่ะ
เรียบร้อยเลย
โหอาจจะได้นะไอ้เหี้ยดีแค่สองคนได้
เดี๋ยวเพื่อนมัน ไม่อยากเสียเลือดเยอะมันมีฮิว
สวย
ไม่ได้เซ็ต
เฮ้ยเฮีย
ไม่ทัน
โอ้ขึ้นไปโอ้ขึ้นไป
โอ้เรียบร้อยนี่ สามมาเฮีย สองเหรอโอเค เป็นไอเฮียตัวหน้ามา
เฮียวิ่งยาวเลย
มันเอากูในป้อมได้เลยอะมันเตะ
ไปด้วยเพื่อน
ใช่ใช่ใช่ทันเต้ทำได้
กำลังไปกำลังไป
รองเท้าไปเลยเฮีย
ชิบหาย
ตีกี
เฮ้ยสวยเพื่อน
มาตีกู ตีในป้อม
ดีล็อกเข้ามาล็อกทางไอ้เหี้ย
เฮ้ยเคนมาเฮ้ยหันเคนมา
สวย
ไม่ไหวสัตว์
โคตรดี
เฮ้ยเฮียโดนโซน่าเฉย
<laughs> ได้ยินเสียงเมื่อกี้เฮียได้ยินเสียงเมื่อกี้
เป้หายนะ
ทำไมกูได้วะ
ไม่ต้องเล่น
ตัวหน้ามันจะเอาก
เดี๋ยวเดีู๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วไม่ได้หรอกเพื่อนอย่าหันไปจริง
โอ้ยหิวจัดตอนนี้
ได้
แล้วกูไปโป๊กทิ้งไว้ก่อน
เป็นหมวยนี่
ไอเต้กับโซน่าขึ้นไป
ขึ้นมาแล้ว มาแล้วขึ้นมาแล้ว
เอ็นเอ็น
ไม่ใช่เต้ไอเคนเคน
มาหมดแล้ว
เอาแม่ง
แตกหนึ่ง เคนมาว่ะ
เคนมาเคนมาเจ็บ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 มากเจ็บมาก
ป้อมแม่งเลย ป้อมแม่งเลยสัส
อยู่อยู่ในวงกูไว้อยู่ในวงกูไว้
โดนเคนขโมยว่ะ sorry
หลบโซน่า แปลก
เนี่ยเคนแดงเคนแดง
โอ้โห ผมที่พันเก้าเลยเหรอ
ตกตายตรงไหน
ข้างล่างโดนคิว
จริงว่ะที่พันเก้า
ๆอันนี้มั่วนะครับ
อุ้ย อุ้ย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 แรงแรงมากเลยครับ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยสวยเลยครับอุ้ยเฮียเกือบแล้ว
ถ้ารอดตัวดีที่คุ้มจัดสุด
ใช่
ที่เขียนมาโคตรเดือดเลยวะไอ้เหี้ยของชิ้นเดียวไอ้เหี้ยแม่งฟันพูดพูดพูดที่ทีมกูหายหมดเลยครับ ว่าตรงนี้
สี่ ตันนะ
ไอ้เหี้ยเต้เขาไม่ไปไหนจริง
มาสิ
อ่ะ
เจ็บดีครับผม
อะไรครับคุณครับ คิวแรกไอ้เฮีย
ห้า
โดนอังกฤษ
ดูดิกูเห็นแล้ว
หิวกูจัดไอ้สัตว์เรียบร้อย
อ้าวอ้าวชนที่อะไรอะ <laughs> อะไรวะ
ไปหลังเข้า
กำลังไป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 ครับ ตรวจพบครับตรวจพบครับ
ตรวจพบครับ
ตรวจพบ เอาไอ้เหี้ย
ตรวจพบควายหนึ่งตัวครับ
ตีไปครับ
เฮ้ยมาจากไหนเนี่ย
เฮ้ย
อ้าวตีกูไม่ออกไปสักทีเหรอ
เอา
อ๋อเหี้ยดีเลยเหี้ย
อ้าว โอ้ย
กลับมากู
เฮ้ยไอ้เหี้ยปูมันเอาจนแตกเลยว่ะ อ่ะมันจะมันจะปุ๊บปุ๊บเข้ามาแล้วนะ
สวยสวยสวยเอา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 
เออโอเคเพื่อนกูได้เว้ย
ซอสเกาหลี
เกาหลีจัด เกาหลีเกาใจ
โอ้โห โอเค
มันยังไม่รู้ว่ากูมาเดินอ้อมแม่งเลยเวลาตวนไอ้เหี้ย ตีก่อนตีก่อนกูรอกูรอมันจะได้ไม่เห็นกู
มันน่าจะเอาไอ้นี่กันอยู่อะ
ใช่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 
เออ
เอาไปเอาไปเอาพืช
โอ้ยไอ้เหี้ยวุด
แม่ง
เอาป้อมเลยถ้างั้นนะ
หนู หนูไปไหนอ่ะ
ตัว
แรงอยู่เนี่ย มันนะ <laughs> ไม่ได้กู
<laughs>
เอาเอาแม่งเด้
ไอ้เหี้ยกูติดโล่ไอ้สัตว์กูก็ว่ายิงไม่ตายที
เอาเกมมาว่ะ
สวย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 
สวยครับ
ถอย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 
ขอกลับก่อนขอกลับก่อน
มันเหลือตัวเดียวเลยเว้ย เราจะลองดันป้อม
ใช่
เอาหลัง
มันก่อนปะ
อยู่บนสอง
ดันไปเลยก็ได้นะดันไปเลยก็ได้นะอยู่ข้างบนสอง
เต้เต้อันติไปแล้วรออันติเต้หมดมันจะ
เฮ้ยสวยเพื่อน โอ้ยเหี้ยกูไม่มีแฟลชโอเคไม่ต้องละ
อุ้ยเหี้ย
เอ้ย
มึงมีอะไรตามตีนมึงด้วย
แรงจัด
ไปครับคุ้ม
เรื่องว่ะ
สุดๆเฮ้ยไอ้เหี้ยเคนแดงมาเราห้ามแวะนะ
แลกตัวเอง เฮ้ยเหี้ยไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นายไอ้จี้จี้
ไม่มีทางเลือกไปเลยไปเลยกูตาย เดี๋ยวกูลากมันออก
ดันกลางเลย
ไอ้เหี้ยมันมาไวเกินไอ้สัตว์
ไม่มีการแวะนะแม่งรู้ <laughs> รู้จัด
ย้อนไปกลางอะดาว
สองคนไหวอ๋อจีข้างบน
ไม่รู้ว่ะ
เทปปะ ถ้าไม่ไหวมึงเดินออก
เทส
ดาวเยอะ
ไม่เห็นนะเนี่ย
ชี้ไปเฮีย
กลางขึ้นไป
กลางขึ้นไปแล้ว
ถอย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 ถ้างั้นถอยกัน
ผมไปสมทบ
ไอ้เฮียโซน่ามาเดินเข้ามาตรงนี้ได้ไงวะ
เฮ้ยเฮ้ยเคนเคน เฮ้ยคันซันเต้
ใครแฟดอะ
เหนื่อยละ โอ้โหกลางวงไหวเฮียทำคุไม่ได้เลยสัตว์
ได้อยู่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 
กูต้องเอาออกมาก่อนไอ้เฮียเดี๋ยวแม่งเข้าเพื่อนกู โอ้โหไม่ไหวว่ะ
ได้กูได้
โอเคโอเคดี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 
สวยเพื่อนแต่กูจะตายละ กูขอถอนตัวจากการต่อสู้ครั้งนี้
ถอนถอนถอน
ไว้
กูถอด
ได้ป้อมปะ
น่าจะ
กำลังกำลัง
กำลังกำลังไถ
กำลังขายเยอะเพื่อนใจเย็นเพื่อน
ถามไงถามเฉยไม่ได้ก็บอก
โอเคโอเคได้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 ครับได้
<laughs> อะไร
ไอ้เหี้ย ก็เห็นอยู่ว่าเห็นไม่
เราต้อง
อยู่
ไอ้ถึงฟรี
ไอ้เหี้ยโอ้ย
ซ้ายมีนะ
เพื่อนเขาคาดหวังในตัวเราอยู่นะเว้ย
ขนาดนั้นเลยวะ ขนาดนั้นเลยวะ
เออ เออเร็ว
ไปเอาไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น
โอ้โห
ไอ้
เฮีย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเพื่อนกูล็อกกีไปแล้ว
อันนี้เล่นเกินเบอร์จับเอ้ย
ไอ้เหี้ย
จ๋า มาแล้วเพื่อน
ไอ้เหี้ยเพื่อนกูเป็นสร้างความเท่าเทียมอีกแล้วไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยกูตาไปเอามากันเยอะแยะ
เอาไปไกลๆเพื่อนกู
ไอ้เหี้ยกำลังไปแล้วแป๊บนึงหลังเข้าเคน โอ้เรียบร้อยไอ้เหี้ยดาว
ดาวดาว เดินหากู
นิ่งๆดิมึงเนี่ยต้องหนุนเพื่อนกูอยู่ฝั่งโน้นหนุนไปเอาไอ้โตไป
ได้ได้ได้ ได้ปะวะเหี้ยเริ่มไม่แน่ใจแล้ว
โอ้ย
ได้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 
ได้แล้วได้แล้วน่ะ
เฮ้ยเชี่ยดีดีอ่านดีจัดเลยเฮียอ่านดีจัดเลย
ไม่เห็นแต่มึงเพื่อนกูมองไม่เห็น
เอ้ยจีเพื่อน
ไอ้เหี้ยเอาแล้วเพื่อนกูไปไหนอ่ะ
โดนไล่ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันเปลี่ยนมาเอากูหมดเลยกูก็นึกว่าบีแค่ตัวสองตัวไอ้สัส กูทำไอ้เหี้ยนี่ให้
เฮ้ยมันเอากู
นิ่งนี่มึงอะ
กูเอามัน เอาเพื่อนกูเหรอกูเอามึงเลยแหละ
โอ้ยเหี้ยเพื่อนกูสะบัดออกหมดเลย
ไอ้เหี้ย
Welcome to มายเหรดบอส
เอา
ไวไวตีนกำลังมา
เอาไว้
มายเหรดบอสแฟนตาเซียไปแล้วกู
กูล็อกหมดอะใครมากูล็อกใจกัน
บาลอนเลย
ก่อนปะอารอนปะ
เห็น
มายเหรดบอสแฟนตาเซีย